กลางค่ำคืนที่หิมพานต์สงบ อินทิราหลับอยู่ในวิหารต้นอโศกทองคำ เธอฝันถึงเสียงแปลกประหลาด ไม่ใช่เสียงจากสัตว์หิมพานต์หรือเสียงจากอดีต แต่เป็นเสียงเศร้า เสียงของใครบางคนที่ร้องไห้ในความมืด ใครบางคนกำลังติดอยู่ระหว่างโลก ผู้ส่งเสียงนั้นคือจิตสำนึกที่ถูกลืม พระวิษณุการะเคยเตือนวาลิคีไว้นานแล้วว่า จะมีรอยแยกระหว่างโลกที่เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์เลิกเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และในรอยแยกนั้นจะมีจิตตกค้าง ไม่ไปเกิด ไม่ดับสูญ เป็นที่ที่เรียกว่า แดนจิตหลง อินทิราได้รับภารกิจใหม่จากวิญญาณวาลิคี เจ้าคือผู้เยียวยาหิมพานต์แล้ว แต่ยังมีสิ่งที่โลกมนุษย์ต้องการ คือแสงนำทางจากผู้เคยหลงทาง การเดินทางครั้งนี้ต่างจากก่อน ไม่ใช่การเดินทางผ่านป่า แต่เป็นการดำดิ่งเข้าสู่จิตใต้สำนึกของตนเอง เธอต้องเผชิญตัวตนเงา ความกลัว ความลังเล ความรู้สึกไร้ค่าในใจตนเอง เธอต้องผ่านประตูสามชั้น ประตูแห่งความกลัว เห็นความตายของพ่อแม่ ประตูแห่งความโกรธ เผชิญอดีตที่ถูกเพื่อนแกล้ง ประตูแห่งความว่างเปล่า คำถามว่าฉันมีค่าอะไร เมื่อผ่านทั้งหมด เธอก็เข้าสู่แดนจิตหลง ดินแดนมืดมีเศษวิญญาณมากมาย แต่ละตนพูดซ้ำๆว่า ไม่มีใครต้องการฉัน ฉันทำผิดพลาด ฉันจึงไม่มีสิทธิ์หลุดพ้น ฉันไม่มีค่า ที่ใจกลางแดนจิตหลง อินทิราพบเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กคนนั้นหันหลังให้เธอและพูดว่า ฉันไม่อยากกลับไป โลกน่ากลัว ทุกคนเกลียดฉัน เด็กคนนั้นคืออนุชา วิญญาณของเด็กที่จากไปด้วยความรู้สึกผิด เพราะทำผิดพลาดแล้วไม่มีใครให้อภัย เขาจึงปฏิเสธการเกิดใหม่และอยู่ในแดนนี้ อินทิราไม่ตัดสินเขา เธอเพียงกอดเขาไว้ แล้วบอกว่า ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยผิดพลาด แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุดรักตัวเอง และน้ำตาของเธอก็กลายเป็นแสง ปลดปล่อยวิญญาณเด็กน้อยให้กลับสู่วงจรแห่งการเกิดใหม่ หลังการเดินทาง อินทิรากลับมาหิมพานต์แต่ครั้งนี้ ป่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีทางเดินใหม่เชื่อมสู่แดนต่างๆของจิต มนุษย์บางคนที่ปฏิบัติธรรมถึงขั้น สามารถเข้าสู่หิมพานต์ได้ผ่านจิต เด็กๆที่มีจิตบริสุทธิ์ เริ่มเห็นเงากินรีในความฝัน พระสงฆ์บางรูปเริ่มฝันถึงต้นอโศกทองคำ นักปฏิบัติธรรมบางคนเริ่มพูดถึงเสียงดนตรีไม่มีเครื่องในระหว่างนั่งสมาธิ อินทิราจึงตั้งศาลาแห่งพงศาวดารหิมพานต์ให้สัตว์หิมพานต์และมนุษย์ปัญญายาณมาพบกัน เล่าเรื่อง ฟังธรรม และปล่อยเสียงแห่งความจริง อินทิราไม่ได้แค่ช่วยหิมพานต์แต่เธอได้สร้างสะพานจากจิตหนึ่งสู่จิตหมื่นล้าน หิมพานต์ไม่ได้เป็นเพียงป่าในตำนาน แต่มันคือดินแดนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ หากกลับมาเข้าใจตัวเอง เสียงกระซิบในความมืด ค่ำคืนที่หิมพานต์ปกคลุมด้วยม่านหมอกอันเย็นยะเยือก อินทิราเด็กสาววัย 12 ปี นั่งอยู่ใต้ต้นอโศกทองคำที่สูงเสียดฟ้า ใบไม้สีทองส่องแสงอ่อนๆจากแสงจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ เธอหลับตาลง หายใจลึกๆเพื่อซึมซับพลังแห่งป่า เงียบสงบและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทันใดนั้น เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นในหูเธอ เหมือนเสียงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อย่างเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่ ไม่มีใครมา ไม่มีใครรู้ เสียงนั้นทอยาว ผ่านลมผ่านต้นไม้ ผ่านความว่างเปล่าของหิมพานต์ อินทิรากระพริบตา ลืมตาขึ้นด้วยความสงสัย เสียงอะไรนะ ใครร้องไห้ เธอเงี่ยหูฟังอีกครั้ง แต่รอบตัวเงียบสงัด ทันใดนั้น เธอรู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่าง ดึงเธอให้ก้าวลึกเข้าไปในป่า เดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงพื้นดินสีดำมืดมน นี่ไม่ใช่ดินธรรมดา แต่มันเป็นรอยแยกบางอย่างที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของอินทิรา เธอรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของวาลิคี ผู้พิทักษ์เก่าของป่าหิมพานต์ วาลิคีกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น เจ้ากำลังเผชิญกับแดนจิตหลง หรือที่เราเรียกว่าอวิชชาโลกา นั่นคือดินแดนของจิตที่หลงทาง ไม่สามารถไปเกิดใหม่ หรือดับสูญไปได้ เพราะยังผูกพันกับความกลัว ความผิด และความเศร้าในอดีต อินทิราใจสั่น เธอถามออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันต้องเข้าไปที่นั่นจริงหรือ มันอันตรายไหม ใช่ นั่นเป็นภารกิจของเจ้า เพราะเจ้าคือแสงนำทางที่จะช่วยเยียวยาจิตหลงเหล่านั้น วาลิคีตอบอย่างใหญ่แน่นๆ การเตรียมตัวก่อนเดินทาง อินทิรารู้สึกกลัว แต่เธอก็มั่นใจในพลังใจของตนเอง ก่อนจะก้าวเข้าสู่รอยแยกนั้น เธอหยิบตระบองแห่งวาลิคีขึ้นมา ยิ่งจับแน่น พลังแห่งแสงสว่างก็ยิ่งกระจายรอบตัว ลมหายใจเธอเริ่มนิ่งลง เธอจึงปิดตาและก้าวลงไปในความมืดอย่างมั่นใจ อินทิราก้าวลงไปในแดนจิตหลง และได้พบกับร่างเงาของวิญญาณมากมายที่ลอยล่องอยู่ในความมืด แต่ละร่างมีสีหน้าหม่นหมอง มีดวงตาที่เปล่งแสงสีแดงอมฟ้าอ่อนๆ พวกเขาไม่พูด ไม่ส่งเสียงใด ๆ แต่ความเศร้าและความเจ็บปวดแผ่กระจายออกมาจากตัวพวกเขาเหมือนหมอกควันที่หนาทึบ อินทิรารู้สึกเหมือนเธอกำลังเดินอยู่ในฝันร้ายที่ไม่วันหยด